ดูสิจ้าเพื่อนๆ ย่อยโอ๊ยตัวใหญ่มาก สาดน้ำใส่เลยจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องปิดกล้องแล้วก็เช็ดน้ำก่อนจ้ะสวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้เราจะมาหาซื้อปลากันนะจ๊ะ ดูราคาก่อนจ้าตัวหนึ่งนะจ๊ะ ร้อยร้อยปอนด์แล้วก็มีนี่จ้ะ ตัวขนาดนี้จะไม่ใหญ่เท่าไหร่ นี่จ้ะ แพงมากๆเลยจ้ะปลา แล้วเขามีขายด้วยจ้ะ แล้วเราก็ซื้ออาหารให้เขากินด้วยจ้ะ ซื้ออาหารให้เขากินทำบุญจ้ะเพื่อนๆมาทำบุญด้วยกัน นี่จ้ะ น่ารักนะจ๊ะ นี่จ้ะ อืม ตัวสีแดงๆ พี่รอนก็ให้อาหาร Can you can I look at the pot please? Can I look at the pot? นี่จะอาหารขนาดนี้ปอนด์หนึ่งจ้ะ นี่จะปอนด์หนึ่งปอนด์หนึ่งก็สี่สิบกว่าบาท ก็ทำบุญจะให้ให้อาหาร โอ้ให้ข้างบนให้ข้างบนน้อยด้วยจ้ะ ให้ไปนิดนึง อ่า ก็กินอยู่บ้างจ้ะ แล้วก็ให้ให้ตรงนี้ด้วยจ้ะเพื่อนๆ อืม อันนี้สีส้มนะจ๊ะเมื่อกี้นี่สีแดง สีส้ม เขาคงไม่หิวจ้ะเพื่อนๆไม่เห็นขึ้นมา Can you put them in there? อันนี้ก็สีสีเหลืองจ้ะ สีเหลืองอุ้ยอุ้ยขึ้นไปเยอะเลยจ้ะในนี่ โอ้โอ้นี่นี่สีเหลือง ก็ขึ้นไปอยู่จ้ะนี่นี่สีส้มขึ้นมาเยอะเลยจ้ะเพื่อนๆเมื่อกี้นี่ไม่เห็น Can you put them up there please? สีส้มขึ้นเต็มเลยจ้ะ พี่รอนก็เอาให้เขา นี่จ้ะ อืม เยี่ยมเลยจ้ะเพื่อนๆพวกนี้ก็ตัวละสามปอนด์นะจ๊ะตัวละสามปอนด์สี่สี่ตัวสิบสิบปอนด์จ้ะสี่ตัวสิบปอนด์ก็ สี่ตัวสี่ร้อยกว่าบาทจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะไอไอเจ้าตัวสีส้มก็ขึ้นมาละ นี่จ้ะ แล้วพวกนี้มั่งนะจ๊ะอันนี้ก็สีสวยๆโอ้ดูสิขึ้นมาไหมขึ้นมาไหม ก็ขึ้นมาไหม ยังไม่เห็นจ้ะ Can you put them up there please? พวกนี้ก็เหมือนกันจ้ะสาม สี่ตัวสิบปอนด์พวกนี้ โอ้ยนี่ขึ้นมาแล้วจ้ะนี่ขึ้นมาละขึ้นมาละ ขึ้นมาละอืม โอ้ดูสิ สีพวกนี้ก็สวยดีจ้ะ ก็ดูไปก่อนจ้ะยังไม่ได้ซื้อจ้ะยังไม่ได้ซื้อเลยจ้ะเพื่อนๆก็ดูดูไปก่อน บางทีอาจจะซื้อใกล้บ้าน อันนี้ก็ขับรถมาไกลเหมือนกันจ้ะ ชั่วโมงกว่าๆก็กลัวเขาจะตายนะจ๊ะไปซื้อ ไปซื้อแถวใกล้บ้านนะจ๊ะเพื่อนๆโอ้ยขึ้นมาอีกแล้วโอ้ สุดยอดเลยจ้ะ เราอยากดูเขาเราก็ต้องลงทุนจ้ะ ลงทุนให้อาหารเขานี่ มีอีก อัพเฮียพี่ออน ให้พี่ออนเอา ใส่ไว้เลย นี่ หิวหรือยังหิวหรือยัง อืม อ๋อก็ขึ้นขึ้นไปบ้างแล้วจ้ะ อืม พวกนี้ก็ใหญ่หน่อยจ้ะตัวใหญ่หน่อย อันนี้ก็ใหญ่หน่อย ก็ให้กินทีละนิดทีละหน่อยจ้ะมีสีส้มแล้วก็มีสี สีส้มเข้มสีส้มอ่อน นี่ก็ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็อยู่ที่ตัวละเก้าปอนด์เก้าสิบห้าสตางค์นะจ๊ะสามตัวยี่สิบสี่ปอนด์จ้ะ ยี่สามตัวยี่สิบสี่ปอนด์ก็อยู่ที่ พันพันกว่าบาทจ้ะสามตัว วันนี้ก็สีเหลืองก็ราคาเท่าๆกันจ้ะ สามตัวยี่สิบสี่ปอนด์ นี่จ้ะก็พันพันกว่าบาทสามตัว สีแครอท อืม สีสวยมากเลยจ้ะนี่ แล้วนี่ก็สีส้ม เอาเอาไปเลี้ยงไว้ข้างนอกได้นะจ๊ะ ปลาแบบนี้จ้ะไปเลี้ยงข้างนอก สีสวยมาก โอ้ดูสิกินใหญ่เลย แล้วพวกนี้ก็ตัวใหญ่หน่อยจ้ะสีสีก็สวย เขาเรียกชะพั่มขินหรือยังไงเนี่ยส้มก็ไม่แน่ใจ นี่จ้ะตัวหนึ่งก็ สองตัวสี่ร้อยสี่ร้อยแปดสิบ ปอนด์จ้ะ โอ้ยแพงอยู่จ้ะเพื่อนๆเนี่ย <laughs> ตัวหนึ่ง สองตัวเกือบ เกือบเท่าไหร่เกือบสองหมื่น <laughs> ก็แพงอยู่จ้ะ นี่สิ
And it's easy to they were coming up.
อืม
I think they must be down there.
Oh, this one you mean this is the price here, that one?
Yeah.
โอ้โทษทีจ้ะเพื่อนๆ ราคาพวกนี้อยู่ที่อยู่ที่ปลาพวกนี้จ้ะขอโทษจ้ะ ไม่ไม่ใช่พวกนี้นะจ๊ะส้มก็ดูผิดจ้ะเพื่อนๆดูผิด ก็ พวกนี้นะจ๊ะคล้ายๆไอ้คล้ายๆปลาคาร์ฟนะจ๊ะ ตัวละ สองร้อยหกสิบปอนด์จ้ะตัวหนึ่ง ก็หมื่น หมื่นกว่าบาท ก็เอาสี่สิบกว่าคูณก็แล้วกันจ้ะสองร้อยส่งตัวหัวสมองไม่ไปวันนี้ เนี่ยจ้ะตัวนึง แล้วปลาที่บ้านส้มตัวใหญ่ๆขนาดนั้นมันจะตัวเท่าไหร่จ้ะเพื่อนๆ อืม แล้วนี่ก็ ไอ ปลาที่ส้มเลี้ยงเอาไว้นะจ๊ะที่น้องปลาหน้าคนนะจ๊ะ ส้มก็ซื้อแบบนี้แหละจ้ะตัวเล็กๆแบบเนี้ย นะจ๊ะ เยอะมาก สามตัวสามสิบปอนด์จ้ะ สามตัวสามสิบปอนด์ก็ พันพันสองพันสามนี่แหละจ้ะ ต่อสามตัว มันก็แพงอยู่จ้ะเพื่อนๆเมื่อก่อนนี้ซื้อตัวละสามปอนด์ เมื่อสิบเก้าปีที่แล้ว นี่จ้ะ Can you give them some more? อืม อืม เยี่ยมเลยจ้ะโอ้โหกินใหญ่เลยโอ้ Can you give them some more please? อืม นี่แหละจ้ะก็จะซื้อแบบนี้ไปแต่แต่ไม่ซื้อร้านนี้นะจ๊ะเดี๋ยวไปซื้อ ร้านใกล้บ้านจ้ะ เขา เขาเอ่อแข็งแรงเกือบทุกตัวเลยจ้ะเพื่อนๆดูสิ อืมแล้วพวกนี้ก็ can you give to them พวกนี้ก็สวยจ้ะ พี่รอนก็ให้อาหารกันละ ขึ้นไปกินละขึ้นไปละ งับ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  Can you give that to them? อันนี้อันสุดท้ายจะหมดละ หมดละอันสุดท้าย แล้วก็มีจอกมีจอกมีแหนด้วยนะจ๊ะเนี่ยจะจอกแหน แล้วมีด้วย นี่จ้ะสุดยอดเลย เดี๋ยวไปดูไปดูตัวใหญ่ๆที่อยู่ข้างนอกกันเลยจ้ะตัวใหญ่มากส้มก็เห็นมาแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมตัวใหญ่ๆของเขานะจ๊ะ วันนี้ก็เป็นสระอยู่ข้างนอกนะจ๊ะ ปลาตัวใหญ่มากเลยจ้ะนี่จ้ะ ก็เท่าๆกับปลาที่บ้านส้มเลยจ้ะดูสิ ตัวพวกขนาดพวกนี้คงจะไม่ต้องบอกนะจ๊ะว่ากี่ตังค์คงจะแพงมากเลยจ้ะดูสิ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากเลยจ้ะแล้วเขาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขดูสิจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ ตัวสีเหลืองทองก็มี สีสวยๆปลาคาร์ฟดูสิจ้ะเพื่อนๆก็เหมือนตัวที่ส้มจับเมื่อ <laughs> สองสามวันนี้นะจ๊ะ <laughs> น่ารักมาก คงจะหลายปีเหมือนปลาส้มนั่นแหละจ้ะสิบสิบเก้าปีของปลาของส้ม พวกนี้อาจจะเป็นอาจจะอายุมากกว่านั้นก็ได้จ้ะก็ไม่แน่ใจ นี่จ้ะเขาเขาไม่เขาไม่ขายนะจ๊ะเขาก็มีไว้ให้ชมจ้ะ มีเอาไว้ให้ชมที่ข้างนอกนี่แหละจ้ะ ตัวใหญ่จริงๆใหญ่สุดๆนี่จ้ะ ท้ายที่สุดนี้ส้มขอขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามส้มนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบส้มก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะจ๊ะ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีแล้วก็ มีแต่ความสุขสดชื่น เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะจ๊ะเพื่อนๆจ้า สวัสดีจ้า love love bye bye สวัสดีจ้า